และแล้วเราก็ได้ร้านแล้วนะคะ
งานที่วัดอรุณเลย ใช่ไหมพอรำเสร็จมาเจอนั่น
พี่นินบอกว่าไม่ทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็
จะฟ้องอะไรนั่นนะ
กินปิ้งย่างไม่ได้
เบื่อความแก่มากอยากไปฉีด
เดี๋ยวก่อนรอ
คือ
โบท็อกซ์จังแต่ว่าไม่ได้ฉีดแล้ว
เคี้ยวเนื้อลำบากเดี๋ยวกำลังจะไปหาหมอฟันกันนะคะคือจองหมอฟันไว้ให้แล้ว
เขาบอกให้ว่า นินบอกไม่ต้องฉีดแล้วตั้งแต่อ้วนมานี่หน้าอิ่ม
ก็เลยมาได้ร้านนี้
ก็น่าหน่อยแล้วเนี่ย
แหลมเจริญซีฟู้ดค่ะ
ก็ดีแล้วก็ถึงบอก
เดี๋ยวดูเมนูก่อน
พี่แก่แล้ว
วัน
ว่าจะทานอะไร
นั้นโทรหาพี่อุ๊ดแต่รู้สึกมันผิดไลน์ไง
ฉันบอกว่าพี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมานะเพิ่ง
นึกว่าเอ๊ะทำไมโทรไม่ติดเลยโทรไม่ได้เลย
ไหนบอกว่าจะสั่งอาหารกันก่อน
มารู้จากเขาเนี่ย
เอาจ้ะโอเค
พี่ไม่รู้ รู้แต่รู้
มา
นี่นะคะ
ท้องแต่ว่ามีท้องค่ะ
กินกันสาวๆ อืมจ้ะ
โอเคค่ะ สั่งอาหารค่ะ
มาสาวๆสั่งอาหาร่
สั งเลยนะคะ หิวมากๆแล้ว
หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว
อันนี้อร่อย
ไม่หมดเลย หืม
กุ้งทอดซอสมะขาม แซ่บเวอร์ค่ะ
กุ้งทอดแล้วก็
เคยไปทานร้านนี้เหรอ
มีอะไรวะเนี่ย ไรซอสเป็น scrambled egg
ก็คุณแม่เคยพามาทานวันที่มันเปิดโควิดไงวันแรก
นั่นมันแหลมเจริญ
อันนี้ไม่แหลมเจริญเหรอ
อะไรนะ
ใช่ นั่นมันแหลมเจริญค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ เอ้า
ข้าวไข่ต้มหมูทอดกระเทียม
เข้าใจผิด นึกว่าเข้
ข้าวไข่เนื้อกระเทียมพริกไทย
าร้านแหลมเจริญซีฟู้ดพูดซะดังเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ชื่อร้านกับข้าวกับปลา
มีอยู่ร้านอาหารก็น่าเบื่อนะแต่เห็นอาหารก็จะเบื่อ
ไม่ใช่เพราะ
คุณ
ทีนี้ไม่ได้กิน
อุตส่าห์
นีนก็โอเคดูแบบ
เมื่อกี้ อุตส่าห์พูดเข้าไปนึกว่าแหลมเจริญซีฟู้ดเดินมัน
ดูไม่แก่
ไม่แก่เนี่ยมาเนี่ย 2-3 วันรู้เลย
อยู่ร้านข้างๆ
ตาย
อะไรพูดถึงคนแก่
โหมันโหมไงก็นอนตี
มา โหม
5ทุกวัน
แล้ววันนี้นอนเข้าบ้านกันเหรอ
โหม
เข้าแล้วก็ไปราชบุรี2 วัน
กับข้าวทยอยมาแล้วนะคะ อันนี้ ยำกุ้งซีอิ๊ว ดอง ไหลบัว
น่าจะ อ่า
แล้วก็อันนี้แกงปูหมี่อัญชันนะคะ
อันนี้ น่า
ไหนดูหน้าตาสิไม่เคยทานเลย
เป็นใส่
แล้วก็อันนี้เป็น
เป็น
ขาหมูอะไรมันชื่อมันมีชื่อของมัน
อืมขาหมูอะไรสักอย่าง
มัน แต่มันเหมือนไข่พะโล้เนาะ
อืมแต่ไม่มีไข่ไงมันขาหมูไง
มันมีไข่ต้ม อันนี้คือขนมจีนหรือเส้นหมี่นะคะ
โอเคเดี๋ยวรอปลามาก่อน
เส้นหน้าเส้นหมี่ก็ไข่อัญชัน
นี่มาแล้วปลาทอด ปลากระพงทอดน้ำปลานะ
อ่ะชิมอ้าว
อันนี้เอาเลยนี่เอาเลย
คือเราจะทานกันหมดไหมเนี่ย
นั่นก็ไปตักข้าว
คือเราจะทานกันหมดไหม
ไม่หมดไม่มีทาง
จะบอกว่าอันเนี้ยแซ่บมากอ่ะ อันเนี้ยแซ่บเนาะอร่อยเนาะพี่นินเนาะ
หาไม่กินเผ็ด
จะใช่ไหม
แต่ว่าร้านพวกเนี้ยเนาะมันก็ต้องอะเนาะ
แกอาหารไทยมันต้องเผ็ด
อร่อยอร่อยจริง
มันต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
เนาะ
บอกว่าร้านนี้ไม่เคยมาทานเลยนะคะ ครั้งแรกแต่ว่าอาหารหน้าตาน่าทานมาก
นี่เธอบริการตัวเองนะจ๊ะ
อร่อยมากพี่นีนไม่ทานเผ็ดยังบอกว่าไอ้ยำกุ้ง
เอาก็ทำให้ ไม่แต่เดี๋ยวนี้มันก็กินเผ็ด
อันเนี้ยอร่อยแต่คืออร่อยจริง
รู้ได้บ้างพอแล้วพอแล้ว
ปลาก็แบบว่าดู
เนี่ยเห็นแล้วโอ้
นี่
เมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละ
ก็ดูนุ่นเวลานั่นน่ะเวลานุ่นมันลงโพสต์อะไรที่บอกโอ้โห
ชื่อร้านกับข้าวกับปลานะคะ
กินอะไรนักหนา
ใช่คนไทยเป็นอย่างนี้
เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 4
คนไทยแบบว่าทานเยอะ
นี่ชั้น4 ใช่ไหม
นั่นสิ
อร่อยค่ะแนะนำนะคะ นินบอก confirm อร่อย
มันอร่อยจริง
เนาะ
อร่อยจริงเนาะ
อ้าวนี่จะไม่ให้คนนั่นอร่อยจริง
อร่อยที่ร้านนี้อร่อยอร่อยจริง
อร่อยหมดอร่อยหมดอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อืม ธรรมดาไม่ค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยนอกจากรอบเย็นรอบเย็นคือสั่งข้าวอย่างนี้แล้วก็
confirm ค่ะ ทานก่อน
ซดไปด้วย